สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่หน่อยจะมาแนะนำเรื่องการนับอายุครรภ์กันนะคะ เอ่อคนท้องนะคะเราจะต้องรู้นะว่าอายุครรภ์เรากี่สัปดาห์นะนะคะ การนับอายุครรภ์ค่ะ ทางการแพทย์เราจะนับเป็นสัปดาห์นะ เราจะไม่ได้นับเป็นเดือนนะคะ บางคนบอกว่าเฮ้ยฉันท้องแปดเดือนคลอด บางคนบอกเฮ้ยฉันท้องเก้าเดือน บางคนบอกเฮ้ยฉันท้องสิบเดือนนะคะ ในความเป็นจริงแล้วนะถ้านับเป็นสัปดาห์นะ ทางการแพทย์เรานะ ก็จะเท่าๆกันหมดนั่นแหละ ก็คือประมาณสี่สิบสัปดาห์บวกลบสองสัปดาห์นั่นก็คือประมาณสามสิบแปดถึงไม่เกินสี่สิบสองนะคะ ก็จะคลอดกันประมาณนี้นะ เราก็ให้นับอายุครรภ์เป็นสัปดาห์นะคะ เพราะบางเดือนมีสี่สัปดาห์ บางเดือนมีห้าสัปดาห์เนาะ ทีนี้ถ้าเกิดนับเป็นเดือนก็อย่างที่บอกนะ ไปจำกับช่วงเดือนไหนที่มีสามสิบเอ็ดวันเยอะๆอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะว่าเฮ้ยฉันท้องแปดเดือน บางคนไปจำกับช่วงที่มีสามสิบวันเยอะๆ ก็จะบอกว่าเฮ้ยฉันท้องสิบเดือนอะไรเงี้ย จริงๆก็จะประมาณเนี้ยค่ะ สามสิบแปดถึงไม่เกินสี่สิบสองกันทั้งนั้นแหละนะ ก็ทางการแพทย์เราก็เลยจะนับสี่สัปดาห์เป็นหนึ่งเดือน เดือนทางการแพทย์จะเป็นงี้นะ ท่องสูตรคูณแม่สี่นะคะ ทีนี้วิธีการนับอายุครรภ์นะคะ เราก็จะนับจากวันแรกของประจำเดือนที่มาครั้งสุดท้าย ประจำเดือนไม่มา ประจำเดือนขาดไม่เอา เอาที่มานะคะ มาครั้งสุดท้ายน่ะ วันแรกที่มาน่ะ วันไหนเราจะนับจากวันนั้นนะคะ หรือบางคนจำประจำเดือนไม่ได้นะ แล้วพอมาโรงพยาบาลมาหาหมอแล้วนะคะ หรือไปคลินิกก็แล้วแต่นะ แล้วหมออัลตราซาวด์ให้ดูแล้วให้นับตามอัลตราซาวด์ก็คือนับจากวันที่เขาคำนวณให้นะคะ ในอัลตราซาวด์นะ อ่า ทีนี้เรามาดูกันนะคะ จากวันแรกของประจำเดือนที่มาครั้งสุดท้าย สมมุติว่านะ สมมุติว่าประจำเดือนเนี่ยครั้งสุดท้ายที่มานะ เป็นวันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เดือนพฤษภาอย่างนี้นะคะ เป็นสามวันนะ เป็น สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สามวันนี้นะคะ ทีนี้วันที่ สิบห้า มาวันแรกใช่ไหม เราบอกว่านับจากวันแรกของประจำเดือนที่มาครั้งสุดท้าย คือหลังพฤษภานี้ไม่มีแล้วเนาะ อ่า จากวันแรกนะคะ ก็คือจาก สิบห้า ยังไม่เป็นหนึ่งนะ เพราะต้องจาก สิบห้า ก่อนนะ นะคะ ก็คือจากมา สิบหก นี่คือหนึ่ง มา สิบเจ็ด นี่คือสอง อย่างนี้นะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด วันคือหนึ่งสัปดาห์ หนึ่งสัปดาห์กับอีกหนึ่งวัน สองวัน สามวัน สี่วัน ห้าวัน หกวัน เจ็ดวัน หนึ่งสัปดาห์กับเจ็ดวันก็คือสองสัปดาห์ อย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดเรานับทีละวันทีละวันนี้บางทีใครมาทักก็งงเนาะ เฮ้ยลืมไปแล้วนับถึงเมื่อไหร่ยังไงเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นพี่หน่อยมีวิธีนับแบบเร็วๆให้นะ ถ้านับจากนี่มานี่คือหนึ่งวัน สองวัน อันนี้ยังไม่นับเป็นหนึ่งนะ จากนี่มาหนึ่งสัปดาห์ สองสัปดาห์นะนะคะ ทีนี้สมมุติว่า เอ่อวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ กันยา สมมุตินะ สมมุติวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ กันยานะ เราอยากจะรู้ว่านับจากวันที่ สิบห้า พฤษภานะคะ นับจนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยาเนี่ย อายุครรภ์เราเป็นกี่สัปดาห์ล่ะ อายุครรภ์เราเท่าไหร่เนาะ แล้วก็มานับนี้นะคะ ดูช่องด้วยนะ ดูให้ตรงแถวกันนะคะ อันนี้แถวตรงกับวันอังคารเนาะ จากนี้มานี่คือหนึ่งสัปดาห์ สองสัปดาห์นะ สองแล้วนะคะ อย่างนี้นะ แถวตรงนี้นะคะอ่าแถวตรงนี้นะคะ ก็สามสี่ห้าหกอ่า เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าแล้วนะ สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดสัปดาห์กับอีกหนึ่งวันสองวันก็คือสิบแปดสัปดาห์กับอีกสองวันนะคะในสมุดฝากท้องก็จะเขียนไว้ให้ว่าสิบแปดบวกสองนั่นก็คือสิบแปดสัปดาห์กับสองวันแบบนี้ นะคะไม่ต้องไปบวกสองเป็นยี่สิบอะไรงี้ไม่ต้องนะนะคะก็คือสิบแปดสัปดาห์กับสองวันเนี่ยค่ะวิธีการนับอายุครรภ์เราจะเป็นแบบนี้นะคะทีนี้การคลอดนะคะก็จะคลอดประมาณสามสิบแปดสัปดาห์นะคะถึงไม่เกินสี่สิบสัปดาห์นะ ถ้าเกิดว่าคลอดก่อนสามสิบเจ็ดสัปดาห์ไม่ดีนะคะปอดหัวใจลูกยังไม่สมบูรณ์แข็งแรงเพียงพอนะเราจะเรียกว่าคลอดก่อนกำหนดนะคะอันนี้ไม่ดีค่ะเพราะว่าปอดหัวใจยังไม่สมบูรณ์แข็งแรงเพียงพอก็มีโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องการหายใจอะไรไงต่างๆได้ไงทางที่ดีแล้วก็สามสิบแปดสัปดาห์ขึ้นไปค่อยคลอดนะคะยังไงก็แล้วแต่นะคะถ้าสี่สิบสัปดาห์ยังไม่คลอดเราก็จะมีการนัดมาตรวจอีกนะแล้วก็จะเร่งคลอดกันให้ที่สี่สิบเอ็ดสัปดาห์นะคะสี่สิบเอ็ดสัปดาห์ก็จะเร่งคลอดให้วันหนึ่งสองวันไม่เกินสามวันนะคะถ้าสามวันแล้วยังไม่คลอดนี่เราจะส่งโรงพยาบาลกำแพงแล้วค่ะนะคะให้พบสูติแพทย์และวางแผนการคลอดต่อไปนะคะ